สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง หากคุณแม่มีข้อสงสัยหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับอาการขณะตั้งครรภ์สามารถส่งข้อความมาได้ทางเพจ Facebook กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ คุณแม่หลายๆท่านนะคะมักจะประสบกับปัญหาหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของภาวะรกเกาะต่ำค่ะ ทีนี้ภาวะรกเกาะต่ำที่เกิดขึ้น ถามว่าส่งผลกระทบอย่างไรต่อคุณแม่บ้างนะคะสำหรับภาวะรกเกาะต่ำที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบนะคะ ก็คือตำแหน่งที่มีความรุนแรงมากที่สุดนั่นก็คือการที่ตำแหน่งของรกนะคะ มีการปกคลุมบริเวณปากช่องคลอดของคุณแม่ทั้งหมดนะคะ สิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นก็คือ ถ้าหากว่าคุณแม่มีกิจกรรมที่กระทบกระเทือน อย่างเช่น การหกล้ม การตกบันไดนะคะ หรือว่าการนั่งรถเป็นเวลานานๆ หรือการทำกิจกรรมบางอย่างที่ใช้ระยะเวลานานๆ ก็จะทำให้คุณแม่นะคะ มีปัญหาเลือดออกทางช่องคลอดได้ ทีนี้ถามว่าคุณแม่จะมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไร เมื่อมีภาวะรกเกาะต่ำนะคะ สำหรับวิธีการดูแลตนเองวิธีที่หนึ่งเลยนั่นก็คือสำคัญสุดเลยค่ะ การป้องกันปัญหาเรื่องของเลือดออกทางช่องคลอดนั่นเอง การที่จะป้องกันปัญหานี้ได้นะคะ ก็คือคุณแม่จะต้องหลีกเลี่ยงการยืน การเดินนานๆนะคะ การกระทบกระเทือน อย่างเช่นคุณแม่บางท่านบอกว่าเคยนั่งรถในเส้นทางแบบนี้ไปทำงานก็มีแรงกระเทือนบ้าง มีการตกหลุมบ้างเป็นระยะระยะ ก็ไม่ได้น่าจะมีอันตรายอะไร เพราะดูว่าไม่ได้เป็นหลุมที่ดูรุนแรงมาก หรือเป็นหลุมที่ดูอันตราย แต่เมื่อใดก็ตามที่ตั้งครรภ์และยิ่งประสบกับปัญหาเรื่องของรกเกาะต่ำด้วยแล้วนะคะ การกระทบกระเทือนเพียงเท่านี้นะคะ ที่คุณแม่คิดว่าไม่รุนแรงมาก สามารถทำให้เกิดปัญหาเลือดออกได้นะคะหรือบางท่านเดินขึ้นบันไดบอกว่าบ้านเนี่ยห้องนอนอยู่ชั้นสองนะคะ ทีนี้มีความจำเป็นต้องเดินขึ้นบันไดเพื่อไปพัก ถามว่าแล้วต้องเดินขึ้นบันไดทุกวันทำให้เกิดปัญหาเลือดออกทางช่องคลอดในคุณแม่ที่มีปัญหารกเกาะต่ำนะคะ ได้หรือไม่ตอบเลยค่ะว่าได้นะคะ เพราะว่าการเดินขึ้นบันไดเนี่ยกว่าจะก้าวขึ้นแต่ละขั้นต้องใช้แรงในการก้าวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะช่วงตั้งครรภ์นะคะ ในระยะไม่กี่เดือนนี้ แนะนำว่าอาจมีความจำเป็นนะคะ ที่ต้องย้ายลงมานอนที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ หรือว่าชั้นล่างของบ้านนะคะ ถ้าทำได้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันปัญหานี้ได้ เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณแม่มีปัญหารกเกาะต่ำชนิดที่รุนแรงที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณแม่มีปัญหาเรื่องเลือดออกแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดตามมานะคะเพราะถ้าคุณแม่มีเลือดออกปริมาณมากนะคะ แล้วก็เลือดออกเรื่อยๆสิ่งที่จะเป็นอันตรายคือหนึ่งอันตรายกับคุณแม่เพราะคุณแม่จะสูญเสียโลหิตเป็นปริมาณมากได้นะคะอีกอย่างหนึ่งคืออันตรายกับทารกในครรภ์คำถามคือทำไมถึงอันตรายกับทารกในครรภ์นะคะเพราะว่าการได้รับสารอาหารการได้รับเลือดนะคะก็คือได้รับจากคุณแม่ไปสู่ทารกในครรภ์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณแม่มีปัญหาเรื่องของเลือดออกนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหานี้ได้นะคะ ทีนี้การดูแลตนเองคุณแม่จะดูแลตนเองอย่างไรอย่างที่บอกก็คือการป้องกันการกระทบกระเทือนนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเลือดออกทางช่องคลอดแนะนำว่าให้คุณแม่นะคะใส่ผ้าอนามัยไว้นะคะแล้วสังเกตว่าถ้าเลือดออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นสีแดงสดนะคะหรือว่าชุ่มผ้าอนามัยใน สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงต้องรีบมาโรงพยาบาลเลยนะคะเพราะอันนี้ถือว่าเป็นภาวะที่อันตรายแล้วนะคะ ทีนี้การสังเกตตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าคุณแม่สังเกตตัวเองได้นะคะแล้วมาโรงพยาบาลได้เร็วก็จะช่วยหยุดปัญหานี้ได้นะคะการมาโรงพยาบาลที่เร็วคุณหมออาจจะพิจารณาเรื่องของการให้ยาคลายมดลูกถ้าหากว่าคุณแม่มีมดลูกหดรัดตัวนะคะการนอนทำกิจกรรมต่างๆบนเตียงนะคะก็จะช่วยลดปัญหานี้ได้ค่ะ จะเห็นว่าการมีเลือดออกทางช่องคลอดจากภาวะรกเกาะต่ำนะคะสามารถป้องกันได้ถ้าหากว่าคุณแม่หลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนแล้วก็สังเกตตนเองถ้าเริ่มมีอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์ค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่นะคะฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ